ชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้ว ชุดไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้ว อันนี้เป็น standard โรงงานเลย เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ รถไม่เคยโดนชนหนักมาพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์นะครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็แอร์อัตโนมัติปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลครบเลย
Give it to me like.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์ในช่องบอยรีวิวรถนะครับ วันนี้ผมเอารถเก๋งซีดานขนาดกลางนะครับ เป็นตัว Toyota Vios นะครับ รุ่นขายดีของบริษัทเพชรยนต์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น โล ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เดือนละ หกพัน ปลายๆนะครับ ได้รถสภาพสวยกริบประหยัดน้ำมันนะครับ เดินทางในเมืองคล่องตัวนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ รูปตัว Y ตัดด้วยโลโก้ตัวแบรนด์สวยๆเลยนะครับ ชุดไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วใสๆนะครับ มาพร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะด้านหน้าของเขาจะมีในส่วนของชุดไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันนะครับ ที่ฝากระโปรงคมชัดนะครับ การันตีนะครับ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์นะครับ หรือว่ามีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ รถทุกคันโอนได้จริงนะครับผม คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับสำหรับตัว Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะครับ ตัวท็อปสุด ออปชั่นถือว่ามาเต็มเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ได้เป็นล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับผม สวยๆเลยตัวแม็กนะครับผม ตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ สภาพดอกยางผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ใช้งานกันต่อได้อีก สองถึงสาม ปีต้องมีนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยเลยนะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดด้านในนะครับ มาชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงประตูกันก่อนนะครับ ประตูเดิมๆนะครับ ผมตกแต่งนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ตัดสี rose gold นะครับผม กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าสี่บานออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับผม ซอกหลืบเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับคมคมชัดทุกจุดนะครับนะครับ ตรงประตูไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนหรือว่าโดนถอดนะครับนำมาซ่อมสีซ่อมแซมใดๆนะครับ ดูที่หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะฮะ นะครับ ดูตรงประตูฝั่งนี้นะครับ น็อตไม่มีร่องรอยการแกะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยละอองสีพ่นทับ นะครับ ภายในก็จะได้เป็น เบาะเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมแล้วก็ตัดลวดลายกราฟิกสีน้ำตาลเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเลยนะครับ นะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยตัวเบาะนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันปรับโหมดเครื่องเสียงที่ซ้ายมือนะครับกระจกก็ปรับพับไฟฟ้านะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ จุดเครื่องเสียงนะครับอันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมมาจากโรงงานเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับก็ทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะมีขึ้นกล้องมองหลังทำงานแล้วก็มีเส้นสายการระยะให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ ปรับออโต้นะครับแบบดิจิตอลด้วยนะครับผมนะสะดวกสบายมากๆนะครับด้านล่างจะมีช่อง power outlet หนึ่งจุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมหัวเกียร์นะครับเป็นสีดำเป็น no black นะครับสภาพสวยๆเงาๆเลยนะครับ ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับสีดำตัดสี rose gold นะครับ สีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมนะรถ ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้จอดตากแดดด้วยนะครับ มาดูในส่วนของตัวรอยกระดูกงูตรงนี้นะนี่ที่รถมือสองนะครับทุกคน อาจจะต้องแกะดูนะครับผมว่ารถโดนมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับแสงนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับรอยกระดูกงูนะครับ ในส่วนที่เรียกว่าเม็ดอาร์ตนะครับเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ การันตีนะครับว่ารถนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมนะ ถ้าพวกเกิดอุบัติเหตุหนักๆมานะครับจะมีร่องรอยการโป๊สีต่างๆนะครับ เบาะด้านหลังนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับเบาะตึงๆแน่นๆนะครับ ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับนะครับดูตัวเบาะนะครับสภาพยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ เพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับ นะไม่มีเล่นของนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนก็เพียงเดือนละ หกพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่ หกพัน ปลายๆ ใครที่เครดิตดีนะครับก็สามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีพร้อมเซ็นเซอร์ตัวกะระยะให้สองจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ไฟเบรกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรอยู่ครบนะครับ นะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์รุ่นตัว G นะครับเป็นตัวท็อปสุดปี สิบแปด นะฮะ ด้านหลังมาพร้อมกับตัวกระจกไร้ฝ้านะครับมีในส่วนของไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับจะอยู่ด้านในนะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยนะครับ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็โครงสร้างด้านหลังกันต่อนะ นะครับที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรละกระเป๋าสองทางอ่ะกระเป๋าเดินทางสองใบเก็บได้สบายๆเลยนะครับ นะครับมาดูรางน้ำนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตตรงรางน้ำนะครับเรียงตัวครบสวยงามทุกจุด นะครับ น็อตที่ฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นะครับดูตัวหัวน็อตนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม เม็ดอาร์ตคมคมชัด ล้อยางอะไหล่มีมาให้ครบอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับยังมีให้เห็น นะครับ รอยซีลฝั่งนี้นะครับแล้วก็ปั๊มนะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับเม็ดอาร์ตนะครับเรียงตัวครบสวยงามนะครับ อ่ะในส่วนของฝั่งนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับปั๊ม หนึ่ง แอล นะครับฝั่งนี้เป็นปั๊ม หนึ่ง แอล ซีลทางมะพร้าวนะครับยังมีให้เห็นนะครับซีลเดิมๆนะครับ การันตีครับรถไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับวางใจที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หากต้องการการดูแลการบริการดีๆติดต่อหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจผมรีวิวนะครับให้ดูแบบจัดเต็มนะครับไม่มีกั๊กนะครับผมนะเหมือนพี่ๆนะครับได้มารับชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์กันเลยนะครับ นะครับมาดูผิวพรรณฝั่งนี้เหลี่ยมสันคมชัดนะครับ สีขาวนะครับสม่ำเสมอกันนะครับ ขออนุญาตเปิดโครงสร้างฝั่งนี้ให้ดูนะ นะครับดูตรงหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับไม่เคยแกะ เพจตัวรถนะครับ ปีสิบแปดแท้เลยนะครับเพจตัวรถพวกนี้มันจะมีเลขเครื่องต่างๆเลขแชสซีต่างๆบ่งบอกของตัวรถคันนี้นะครับเหมือนบัตรประชาชนใบหนึ่งของตัวรถ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะ ซอกหลืบประตูดังเดิมเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของ ตะเข็บตรงนี้นะครับ นะครับที่รถมือสองต้องดูว่ารถนะครับว่าด้านข้างนะครับโดนมาหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่ครับดูได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเหมือนพี่ๆนะครับมาเดินดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ บางทีเอาตรงๆนะครับพี่ๆหลายคนนะครับมาถึงบริษัทไม่กล้าแกะดูขนาดนี้นะครับผมรีวิวนะครับเผื่อพี่ๆทุกคนนะครับคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพก็ได้นะครับถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่า ไฟแนนซ์ผ่านสะดวกนะครับผมรับรถก็เข้ามารับรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้ถ้าไม่สะดวกก็มีบริการนะครับส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ คันนี้มีการต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษีถึงปีหกเจ็ดนะครับเดือนมิถุนายนปีหกเจ็ด นะครับ พวกพรบภาษีอันนี้ของเราฟรีนะครับต่อให้หมดเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับวันออกรถก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับรายละเอียดนะครับภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเครื่องยนต์ Dual วี พี ที ไอ นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับกับเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับของเครื่องยนต์ Dual นะครับ นะครับภายในห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ จุดแปะสติกเกอร์มอกนะครับยังอยู่นะครับ สังเกตตรงเบ้าโช้คนะครับเป็นอาร์ตนะครับกลมคมชัดทุกจุดนะครับ นะครับพวกตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะครับ น็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะตรงฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยพร้อมใช้งานนะครับ เลเบลตัวรถนะครับที่สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงจะมีหนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับของตัว Vios นะครับ ครับมาดูในส่วนของหัวน็อตฝั่งนี้นะครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับไม่เคยขยับไม่เคยแกะ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ตรงเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่เคยขยับไม่เคยขัน นะฮะ นะครับดูตัวหัวน็อตนะครับ รูกลมของตัวคานด้านแก้มนะครับ คมๆนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับเหมือนมาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ใครที่สนใจก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผม ถูกใจติดต่อเข้ามาหาผมนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับออกรถได้ทุกอาชีพลองทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ